ตรวจสอบตรวจเช็คโครงขึ้นสนิมนะครับของบักงูเขียวอันนี้ เดี๋ยวผลเป็นยังไง เดี๋ยวเอาให้ดูอีกนะครับเพื่อนอันนี้พี่โจกำลัง ดู ริ้วรอยดู ส่วนที่มันผุพังที่เป็นสนิมนะครับ
Así que dale pom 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 pom, ponle fuego a mi sazón, son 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 son. Toca el piso con mi bom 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 bom. Quiero tu golpe, dame duro. Tú me llamas, nos vamos pa' tu casa.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bigbike Story นะครับวันนี้อยู่กับผมเคโต้นะครับผมจะมาพูดถึงประเด็นการเจาะโครงแล้วก็เคลมโครงของ ZX25R นะครับที่ขึ้นสนิมนะฮะวันนี้ผมจะพาบักงูเขียวนะครับเข้าไปที่ศูนย์คาวาซากิพัทยานะครับซึ่งผมก็ได้ติดต่อทางศูนย์ไว้แล้วนะครับว่าโครงผมขึ้นสนิมนะครับแล้วก็วันนี้จะเอาเข้าไปให้ ทางศูนย์ เช็คดูนะครับถ้ามันขึ้นสนิมถึงขั้นที่ต้องเปลี่ยนโครงก็จะทำเรื่องเคลมโครงนะครับ ก็เบื้องต้นผมส่งรูปไปให้ทาง ศูนย์คาวาซากิ นะครับ service ทางพัทยาให้ดูแล้วนะครับก็เขาบอกให้เอา เข้ารถเข้าไปเช็คดูนะครับแล้วก็ น่าจะได้ทำเรื่องเคลมโครงรถใหม่นะครับ โอเคครับเดี๋ยวถึงศูนย์พัทยาเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อนๆโอเคครับเพื่อนๆเราก็มาถึงศูนย์รักษาโรคคาวาซากิแล้วนะครับ นี่ คาวาซากิ Service Factory สาขาพัทยานะครับบักงูเขียวน้อย ก็เอามาเข้าโรงพยาบาล ศูนย์คาวาซากินะครับเดี๋ยวรอทางช่างนะครับเข้ามาดูอีกครั้งนะเพื่อนๆนี่ก็ถึงมือหมอแล้วนะครับเป็นพี่โจนะครับ หัวหน้าช่าง ศูนย์คาวาซากิพัทยานะครับ กำลัง ตรวจสอบตรวจเช็คโครงขึ้นสนิมนะครับของบักงูเขียวอันนี้ เดี๋ยวผลเป็นยังไงเดี๋ยวเอาให้ดูอีกนะครับเพื่อนอันนี้พี่โจกำลัง ดู ริ้วรอยดู ส่วนที่มันผุพังที่เป็นสนิมนะครับกำลังเช็คอยู่นะครับ ได้ความว่ายังไงเดี๋ยวผมจะแจ้งข่าวให้เพื่อนๆรู้นะครับ จากที่เข้ามาติดต่อทางศูนย์คาวาซากินะครับก็ ตอนนี้ก็ได้ทำเรื่องเคลมโครงใหม่เรียบร้อยนะครับก็เดี๋ยวรอทางศูนย์โทรเรียกนะครับเพื่อที่จะเอารถเข้ามา เปลี่ยนโครงใหม่นะครับตอนนี้บักงูเขียวก็ อาการหนักนะครับก็คือโครงผุผุอย่างแรงนะครับก็เท่าที่ผมดูแล้วก็ทางช่างศูนย์ให้ดูก็ รถผมนี่เป็นหนักที่สุดเท่าที่เคยเจอเคสมาเลยนะครับอย่างนี้ต้องเปลี่ยนสถานเดียวครับเอาไว้ไม่ได้ถ้าไม่งั้นอย่างนั้น เดี๋ยวโครงผุพังระหว่างขับนี่อันตรายถึงชีวิตนะครับก็ มาฝากข่าวสารเพื่อนๆนะครับใครที่กำลัง ศึกษาข้อมูลในเรื่องของการเจาะโครงหรือว่าการเคลมโครงรถอยู่นะครับสำหรับ ZX ห้า อาร์ ZX สี่ อาร์ นะครับ ก็สามารถเข้าไปปรึกษาศูนย์ใกล้บ้านท่านหรือศูนย์ที่ท่านซื้อก็ได้นะครับ หรือปรึกษาเซลล์ที่ท่านซื้อรถก็ได้ ให้เขาประสานงานให้นะครับ หรือว่าทางที่ดีเอารถเข้าไปที่ศูนย์นะครับ เช็คโดยช่างศูนย์จะ ได้ข้อมูลที่ครบถ้วนแล้วก็ ว่องไวกว่านะครับแล้วเราก็จะได้สบายใจด้วยว่ามันผุ มากน้อยเพียงใดจะได้เจาะหรือจะได้เปลี่ยนหรือจะได้เคลมโครงใหม่นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับหากใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้ช่อง Bigbike Story ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมเคโต้ขอลาเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ